เที่ยวภูเก็ตกันทริปนี้นะคะนกจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตกันค่ะ ไปกลับอ่ะ600 บาทถูกมากเลยทุกคน 3 วัน 2 คืนนะคะ ไปยังไงมีที่เที่ยวที่ไหนอัปเดตล่าสุดยังไงของภูเก็ตตามมาเลยค่ะเดี๋ยวนกจะพาเที่ยวค่ะ อยู่ที่สนามบินภูเก็ตแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็ตอนนี้คือว่ามารับรถจองกับที่นี่ไว้วันละ600 บาท
บัตรประชาชน
ใบขับขี่
ใบขับขี่
ครับผม 7291เซ็นรับทราบตรงนี้ แล้วก็อันนี้ถ้าลูกค้าใช้เกินจากที่จองจะเป็น rate วันละ1,500นะครับ น้ำมันรับเต็มคืนเต็มถ้าไม่เต็มลิตรละ60 บาท
แล้วแถวนี้มีปั๊มเนี่ย
มีปตทก่อนถึง2 กิโล
ค่ะ
ครับแล้วก็เซ็น
นะคะแล้วก็จะมีค่าประกันกันก็ได้ไม่ซื้อก็ได้แต่ว่าซื้อค่าประกันมาประมาณวันละ200นะคะตอนนี้อยู่สนามบินภูเก็ตถึงแล้วเพื่อนๆแล้วก็ใช้เวลาการเดินทางจากกรุงเทพมาที่ภูเก็ตบินมาแค่ชั่วโมง5 นาทีเองอะแบบไวมากตอนนี้เดี๋ยวไปรับรถแล้วก็เดี๋ยวเราจะขับไป โรงแรมกันนะคะจองโรงแรมมาใกล้ๆสนามบิน คือว่าตอนนี้มันก็คือดึกแล้วอะแล้วคือคืนนี้ก็คือบินมานอนต่างที่นะมานอนที่ภูเก็ตวันพรุ่งนี้ถึงจะตะลุยเมืองภูเก็ตแบบ เต็มพิกัดเลยว่าจะไปเที่ยวไหนได้บ้างเนาะเดี๋ยวตามพี่เขาไปเขามาส่งรถให้อยู่เนี่ยทริปนี้ก็ดีหน่อยตะลุยโดย เช่ารถ ขับเที่ยวนะทุกคนก็คือน่าจะสะดวกสบายดีนะเราจะอยากไปไหนก็ได้ไปอะไรอย่างนี้เนาะถามพี่เขาให้เรียบร้อยด้วยนะว่าเติมน้ำมันอะไรนะทุกคนไม่ใช่ไปเติมของเขาผิดนะเมื่อกี้เขาบอกว่าเติม9195นะ แล้วก็มาวันมาส่งรถก็ต้องเติมน้ำมันกลับคืนเขาให้เต็มด้วยถ้าไม่เต็มเขาคิด เท่าไหร่อะ60เมื่อกี้เนี่ยอะไรกี่60กี่อะไรไม่รู้เดินนิดเดียวเองออกมาประตู2นี่ก็ที่จอดรถ เต็มไปหมดแหละ นี่เราได้คันนี้สีเงิน
เออมีรอยตรงนี้หน่อย
<laughs> อ๋อ
ครับอันนี้น้ำมันมันเต็มไม่ได้บวก
ตรงนี้มีรอยอยู่แล้วเด้อ
อธิบายให้ลูกค้าฟังอีกทีนึงให้กุญแจนะครับ มันเต็มไม่ได้บวกคือมัน ตกไปนิดนึง
ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วอธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับ นี่คือเต็มไม่บวกนะพี่
อืม
ก็คือถ้าของเรา มันจะเป็น8บล็อกใช่ไหมครับในนี้ แต่ในนี้มีแค่4เราก็จะนับเป็น2บล็อกเท่ากับ1บล็อกใหญ่นะครับ
อืม
ก็คือ บล็อกแรกอันเนี้ยผมยกให้พี่เลย พี่สามารถคืน ไม่เกินบล็อกนี้นะ
อืม
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวนี้ผมจะไปเขียนบอกเขาอีกทีหนึ่งว่าน้ำมันลูกค้ารับไม่ได้เต็มแล้วก็
ไม่เกินบล็อก คือไม่เกินขีดนี้
ใช่ ลูกค้าคืนได้3บล็อกไม่ต้องเต็ม4
อ๋อ
ครับก็คือ 2บล็อก2บล็อกย่อยเนี้ยผมยกให้พี่เลย
โอเค
อืม
ค่ะ
ก็คือลูกค้าเติมได้แค่3ประมาณ3บล็อกนี้
ค่ะ
อืม
ครับแต่ห้ามต่ำกว่า3นะครับ
ค่ะ
ผมได้ครับอันนี้เดี๋ยวลอยกับผมแป๊บนึง ครับผม ถ่ายเป็นวิดีโอรอบคันได้เลยนะครับผม
เนี่ยล้อมี
ครับ
รอมีรออยู่แล้วเด้อ <laughs> แอร์เย็นฉ่ำ ไปจ้ะต่อไปเราจะ search ไปโรงแรมกันนะคะ ตอนนี้ทุกคนมันเป็นเวลาแบบว่าดึกแล้ว แล้วคือว่าเดี๋ยวเราจะหาที่พักนอนก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยลุยภูเก็ตนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมค่ะ ทุกคนตอนนี้ถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเช็คอินกันนะจ๊ะ นี่ อุ้ยโรงแรมดีอะทุกคน ว้าว ก่อนถึงเซเว่นเลี้ยวซ้าย ถึงเลย มาง่ายดีเนาะ เฮ้ย โรงแรมดีอะทุกคน ถ้าใครมาแบบว่าดึกๆเหมือนเราแล้วหาที่พักก่อนนะ มาที่นี่ได้เลยแนะนำเลย คือสะอาดอะดูห้องดิ อุ้ยห้องดี โอ้ห้องกว้าง ห้องน้ำกั้นโซนเปียกโซนแห้ง ชักโครก มีที่ฉีดก้น อ่างล้างหน้า แล้วผนังคือแบบดูสีดิสะอาดหมดเลย โอ้โห ที่นอนที่พัก ดีอะ มีเซฟ มีผ้าขนหนูให้ แล้วตรงนี้คือจะแขวนอะไรแขวนไปเลยจ้ะ ราวใหญ่มาก ตู้เย็นเล็กให้ มีห้องนี้จองมาในราคา 800 นิดๆทุกคน แนะนำเลยนะ สะอาด แล้วคือแบบว่าโรงแรมใหม่อ่ะ บินมาก็ดึกแล้ว 5 ทุ่มแล้วทุกคน ก็เลยจองหาที่พักในภูเก็ตนี้ก่อนเลย ใกล้สนามบินขับมาคือใกล้มาก 2 นาทีถึงนะคะ ก็เดี๋ยวก็พักผ่อนแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะ สวัสดีเช้านี้ที่ภูเก็ตค่ะเพื่อนๆ จะเริ่มเที่ยวกันแล้วนะคะ ที่แรกเลยนกจะไปเที่ยวที่หาดไม้ขาว แล้วตอนนี้คือนกอยู่ที่หาดไม้ขาวแล้ว เขาจะให้มีที่จอดรถตรงนี้นะคะ แล้วก็เสีย 20 บาท เพื่อที่จะขึ้นรถเหมือนแบบสามล้อข้างหน้าตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะพาไปที่หาดไม้ขาวนะคะ ทุกคน ป่ะ นี่รถเต็มเลย
ไอ้ถ่ายรูปเล่นเลยเนี่ยครับ
หาดไม้ขาวเท่าไหร่คะ
ไม่กลับเท่าไหร่สองคน
คนละ20 บาทจะไป20กลับ
อ๋อค่ะ โอเค เมื่อกี้ฝนลงนิดนึงเนาะแต่ว่าหยุดไปแล้วดีที่ฝนหยุดแล้วอะ
นึกว่าอดเที่ยวแล้ว
นึกว่าอดเที่ยวที่หาดไม้ขาวแล้วคิดอยู่อุ้ยจะได้เที่ยวไหมที่นี่เพราะว่าฝนมันลง ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะฟ้าเปิดแล้ว อากาศดีมาก ตอนนี้นกก็มาแบบว่า ไม่ร้อนอะทุกคน เพราะว่ามันเป็นนี่ขนาดแบบ 11:30 แล้วนะเลือกเวลามาถูกหรือเปล่า สวยดีนะ เป็นแบบ ต้นอะไรอ่ะ ต้นสนเหรอ ต้นอะไรเนาะ ต้นสนดูดิโหทำธรรมชาติ แล้วข้างๆเป็นทะเลอ่ะทุกคน คือแบบ เย็นดีเนาะ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะส่วนเข้าส่วนออก ข้างในนี้มีโรงแรมด้วยนะเนี่ย
แบบนี้ใช่
โรงแรมนี้คือชิลเลยนะ คือพักอยู่ข้างในนี้เลย โอ้แล้วโรงแรมใหญ่ด้วย ถึงแล้วอยู่หน้าหาดอย่างนี้เลยเหรออ้าวยัง <laughs> ไปอีกครับ มีโรงแรมข้างในด้วย นำยานพาหนะทุกประเภทลงบริเวณชายหาดโดนปรับเลย 1,000 แล้วเราก็ขึ้นกลับตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่ไงเขาเที่ยวกันเสร็จแล้วแล้วเขาก็ขึ้นกลับทางนี้ ว้าวถึงแล้ว คุณลุงพอจะรู้ไหมคะว่าเครื่องบินเขาจะลงทุกๆกี่นาที
เขาจะลงประมาณ10
หรือเป็น
นาที15 นาทีแต่ช่วงนี้มันเป็นเครื่องขึ้นนะครับ
อ๋อก็ไม่นาน เครื่องขึ้น
มันจะลงฝั่งนู้น
อ๋อค่ะ
เพราะว่าลมมันมานี้พอลมมาทางนี้มันจะลงทาง ต้องลงมาทางฝั่งนู้นช่วง
ไม่มีวันหรอก
ก็ประมาณเดือนนู้นนะเดือนประมาณเดือนพฤศจิกามันจะ
มีแบงค์พัน
ค่ะ
ลงทางนี้
อ๋อ
พฤศจิกา
แล้วจะถ่ายเห็นไหม
ถ่ายมันถ่ายเห็นมันเป็นเครื่องขึ้น
จะเป็นเครื่องขึ้นไปอย่างนี้ทางนู้น
อ่าพอดี
เดี๋ยวลองดู <laughs> ก็ถือว่ามาแบบไม่นานเนอะถ้าคุณลุงบอกถ้าทุก10ทุก15นาทีเนาะ
ไม่นานไม่นาน ครับ
มากับรถแบบนี้นะทุกคนก็เขาคิดค่าบริการแบบว่าคนละ20 บาทมาส่งให้ถึงนี่เลยขอบคุณมากค่ะ
เย็นดีไม่ร้อน
เย็นน่ะแล้วมาเวลานี้คือไม่ร้อน นี่ถึงหาดไม้ขาวแล้วทุกคนดูลมดิ <laughs> ผมยุ่งเลยหาดไม้ขาวแล้ว Welcome to ไม้ขาวนะจ๊ะแล้วก็ วิวดีมาก เนี่ย รั้วสนามบินอ๋อ ว่าแล้วว่ามันคือติดอย่างนี้
อ๋อ ก็แนวเครื่องบินขึ้นก็เห็นชัดเลย
เออ ทุกคนแล้วเขาก็ติดธงแดงไว้นะว่าห้ามเล่นน้ำนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ก็สอบถามคุณลุงแล้วว่าลงน้ำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถามเผื่อให้นักท่องเที่ยวเนาะเขาบอกว่าห้ามลงนะเพราะว่าน้ำอ่ะคลื่นแรงมากแล้วก็มันเป็นแอ่งกระทะด้วยนะทุกคนเพราะว่าหาดไม้ขาวตรงนี้นะคะเขาก็จะให้เอาไว้ถ่ายกับเครื่องบินโดยเฉพาะเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าเครื่องบินมาครั้งแรกเหมือนกันอยากจะดูซิว่า เครื่องบินลงมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงแต่เขาบอกว่าเดือนนี้ใช่ป่ะ ทางนี้ลมแรงก็จะเป็นแบบว่าเครื่องบินขึ้นเนอะไม่ได้เครื่องบินลงถ้าลงก็จะเป็นอีกประมาณเดือนพฤศจิ
มันเร็วมากเลยนะ
เร็ว เร็วจน <laughs> 5 วิไปแล้วจ้ะไม่ทันเลยอ่ะ คือ5 วิจริงๆ10 วิไม่ถึงนะเพ่เนาะ10 วิไม่ถึงอ่ะคือต้องเตรียมตั้งกล้องวิดีโอไว้เลยแล้วแบบทริคเล็กๆก็คือต้อง ตั้งกล้องเอาไว้เลยแล้วก็เดี๋ยวไปตัดต่อเองหรือว่าแคปเอาอะไรเงี้ยว่าเราแบบโพสไปเลย <laughs> เพราะมัวแต่มาแชะแชะแชะไม่ทันแน่นอนบอกเลย อย่างไว คนบรรยากาศแบบดีมากเลยนะคะถ้าใครมาก็ อย่าลืมแวะมาหาดนี้ เราก็ต้องมาเนอะมาภูเก็ตก็ต้องมาถ่ายรูปเช็คอินกับเครื่องบินทุกคนนะเป็นแลนด์มาร์คเขาเหมือนกันนะที่หาดไม้ขาวนะคะ ลองเหงาดิ มาหรือยัง มาแล้วเหรอ มายัง <laughs> แวบเดียวมากทุกคนขอบอกเลยต้องตั้งกล้องถ่าย แบบ5วิเห็นไหมบอกแล้วว่าแบบประมาณ5วิ <laughs> ไม่รู้เดี๋ยวลองเช็คในกล้องดูก่อนนะว่ามันเห็นหรือเปล่าถ้าไม่เห็นน่ะจะต้องตั้งกล้องใหม่นะทุกคน โอ้ย <laughs> เอา นี่ไงภาพมีอีกแล้วครับ ทุ่มหนึ่งสร้างครับคนอุตส่าห์แบบว่า อุตส่าห์จะถ่ายให้เราแม่งหล่นในเนินนี้เลย ถึงแล้วทุกคน เขาเปิดเพลงให้เพลงยังไม่ทันจบเลยถึงแล้วนะทุกคนก็ใช้บริการเขานะเขาก็จะมีแบบว่าเป็นรถแบบนี้ให้นะคะคนละ20 บาท ก็พาไปเที่ยวพาไปถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เอามาส่งที่ตรงนี้ที่เขามีที่จอดรถตรงนี้เนาะแล้วตอนนี้แบบว่าข้างหลังเหมือนทัศนศึกษาอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมาแล้วมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลงยะลาอะไรมาเที่ยวที่นี่นะทุกคนไปค่ะเราจะไปกินข้าวกันทุกคน
หาข้าวในเมือง
หาข้าวกินในเมืองภูเก็ต ไปจ้า กินของอร่อยของเมืองภูเก็ตเขาก็คือหมี่ต้นโพนะทุกคน วงเวียนสุรินทร์ ก็ต้องมากินที่นี่นะมาเที่ยวที่ภูเก็ต เดี๋ยวว่ามาไม่ถึง โอ้คนเยอะคนเยอะ นี่อาหารแนะนำ
มีข้าว
หมี่ต้นโพอยู่ร้านหมี่ต้นโพนกกินอันนี้แหละ
มีฮกเกี้ยน
มีแบบ มีน้ำด้วยแล้วก็หมี่แห้ง มีขี้เมาไข่ มีต้มยำน้ำข้น เอาหมี่ขี้เมาไข่หนึ่งค่ะ
เอาไข่สุกไข่หมกคะ
สุกค่ะ กินสุกอ๋อเหรอเยิ้มๆอย่างเงี้ยเหรอไข่หมก ตอนนี้นกอยู่ที่ร้านหมี่ต้นโพนะคะที่ภูเก็ตนะทุกคน อาหารมาแล้วโคตรน่ากิน นี่แล้วที่ร้านเขาเขียนไว้เลยมาภูเก็ตทั้งทีไม่มากินหมี่ต้นโพได้ไงทุกคน นี่ของนกสั่งไปเป็นผัดขี้เมานะ เขาบอกว่าที่นี่เส้นน้อย แล้วก็จะได้เครื่องเยอะ กุ้ง นี่ หมูแคบหมู ให้เครื่องเคียงมา บางคนชอบแบบกินแบบสดๆกานี้มั้งหอมแดง ของพี่เอ๋น่ากินนะ อันนี้เมนูแนะนำเขาเลยนะหมี่ฮกเกี้ยนใช่ป่ะ
มีหกเกียน
มีหก70 80ไม่รู้เหมือนกันว่า70หรือ80ราคาดีนะทุกคน ก็คือว่าเมืองเที่ยวนะ เมืองแบบน่าเที่ยวแล้วก็ของกินแบบไม่แพง70 80เอง ตอนแรกนึกว่าจะแพงกว่านี้นึกว่าแบบว่า100กว่าบาท โอ้ควันขโมง โคตรน่ากิน แล้วเมื่อกี้แอบชิมไปแบบว่าเข้าปากไปนิดเดียวอะอร่อยเลย เป็นแบบว่าผัดขี้เมานะ เผ็ดเลยอะถึงเครื่องอะทุกคน กินกับอะไร กรอบๆกรอบมาก กรอบมากอร่อย โคตรเข้ากัน เขาบอกว่าที่นี่คือเส้นน้อยแล้วเครื่องเยอะ เครื่องแน่น กุ้งมาตัวใหญ่นะ กินเข้าไปกับกรอบๆให้มาก็ลองกินดูดิ ถ้าใครกินผักเป็นนะกินดู มันอาจจะเข้ากันนะเขาถึงแบบแจกให้โต๊ะละจานเลยเนาะ <laughs> เรากินผักเป็น อร่อยอ่ะ ถ้าใครชอบกินแบบไข่ไม่สุกนะ สั่งแบบไข่ไม่สุก เยิ้มๆอร่อยเลยอ่ะ แต่เราชอบกินแบบไข่สุก เนี่ย แล้วก็กรอบๆเข้าไป อร่อย กินข้าวต้องกินหวานนะจ๊ะ ตอนนี้สั่งมาเป็นขนมหวาน
มีตัวหมอเนี่ย
ปีโกหมอย อันนี้ ข้าวเหนียวเปียกแดงอย่างนี้เหรอให้มากับกะทินกราดหมดเลยนะ นี่ ขนมหวานก่อน โอ้โอ้โอ้น่ากิน นี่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  มันจะมีแบบกะทิ แล้วก็ดำดำ ดำดำคืออะไรนกกินเลย ข้าวเหนียวแดงข้าวเหนียวเปียกนั่นแหละ ข้าวเหนียวเปียกนั่นแหละ แล้วก็กะทิมาแบบเย็นๆ เค็มๆกะทิ ข้าวเหนียวแดงข้าวเหนียวเปียกเราเนี่ยแหละ แต่ว่าที่ภูเก็ตเขาเรียกกัวหมอย ทุกคนคะตอนนี้นกอยู่ย่าน เมืองเก่าของภูเก็ตนะคะ ถ้ามาภูเก็ตต้องมาเช็คอินที่นี่นะคะ เป็นแลนด์มาร์คของภูเก็ตเขานะ เป็นหอนาฬิกา เป็นเมืองเก่านะคะ ตรงนี้ นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายกับตึกตรงนี้เลย ตรงนี้คือสี่แยกธนาคารชาร์เตอร์นะทุกคน ถ้ามาก็หาถ่ายรูปมุมนี้ได้เลย เป็นเมืองเก่าย่านนี้ค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะเลย เขาก็จะแบบว่ามาหาถ่ายรูปกับมุมนี้เนาะ แล้วก็background ข้างหลังเป็นหอนาฬิกานะคะ หรือว่าตึกฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะข้ามไปตึกฝั่งนู้นกัน มันจะมีซอยแบบว่าเป็นสี่แยกตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าสี่แยกธนาคารชาร์เตอร์นะทุกคน ก็คือว่า มาเดินถ่ายรูปเล่นในซอยตามซอกซอยตรงนี้ได้เลย ข้างทางเขาก็จะเป็นแบบตึกสีๆแบบนี้เนาะ น่ารักดี แล้วก็ตรงโซนนี้ก็จะเป็นแบบสีเหลืองๆเลย ที่ถ่ายให้ดูคือกับหอนาฬิกาเมื่อกี้เนาะ มีแต่นักท่องเที่ยวเพียบ เหมือนแบบมาถึงภูเก็ต ต้องมาถ่ายที่นี่ไงทุกคน ตอนนี้มาอยู่ที่โรงแรมแล้วนะเพื่อนๆ พักอยู่หน้าหาดอ่าวยนเลยอะเขาเขียนว่าหน้าหาดอ่าวยนนะ ฝั่งตรงข้ามเป็นทะเล นะคะ ที่นกพักคือพันวาบุรีบีชฟอนต์รีสอร์ท ตรงข้ามกับทะเล หาด อ่าวยนตรงนี้เลย สุดยอด ที่พักดีอะหรูเลยอะทุกคน นี่ เดี๋ยวเข้าไปเช็คอินกันค่ะนักท่องเที่ยวเยอะเลย พันวาบุรีบีชฟอนต์รีสอร์ท ตรงนี้เป็นห้องน้ำส่วนกลาง เอาไว้แบบว่า ว่ายน้ำแล้วก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าทางนี้
จะเป็นห้องอาหารจะมีเวลา lunch ก็คือเปิด 11 โมงถึง 5 โมงเย็น แล้วก็เวลาดินเนอร์จะเป็น
ค่ะ
5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม แล้วก็เป็น à la carte สามารถมาดูเมนูตรงนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สระน้ำเราจะมี 2 ที่คือด้านล่างกับด้านบน ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราจะเปิด 7 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม แล้วก็ด้านบนจะเปิด 11 ถึง 3 ทุ่มครึ่งค่ะ ด้านบนจะมีเป็นสระน้ำแล้วก็เป็นบาร์เป็นดาดฟ้านะคะส่วนชั้น
ค่ะ
2เราจะมีเป็นห้องซาวน่าห้องฟิตเนสห้องประชุมแล้วก็ห้อง kids club โอเคเดี๋ยวเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะ
โอ้ยอย่างสวยอะเนาะ
สวย อุ้ยโรงแรมดี
แล้วมีเรือให้พายได้
เรือไม่ต้องจองถ้าเห็นว่าว่างใช้ได้เลยค่ะ
โรงแรมสวยเลย
ขอบคุณ
โหแล้วลมเย็นเนาะ บรรยากาศดีมาก อ๋อ ลงลิฟต์มาแล้วก็สระว่ายน้ำได้เลยนะนี่
คนเยอะมากเลยนะขนาด
คนเยอะขนาดวันธรรมดาด้วย วันนี้วันจันทร์นะ
ที่นี่ยังไม่มีเลย
ว้าว
เชิญค่ะ
ว้าว ห้องกว้างด้วย
อำนวยความสะดวกของโรงแรมนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราจะมีชุดคลุมอาบน้ำให้ มีร่มให้ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
มีผ้าสระให้2ผืน แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้อยู่ในนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีรองเท้า standby ให้2คู่อยู่ด้านล่าง
ค่ะ
shelf เลยค่ะ ส่วนคีย์การ์ดเรามีให้2ใบหนูเสียบไว้ให้และ1อัน แล้วก็อันนี้1อันรบกวนห้ามทำหาย ถ้าทำหายเราจะมีค่าชาร์จเพิ่มนะคะส่วนชื่อ
ค่ะ
Wi-Fi เป็นชื่อนี้เลยไม่มีรหัสผ่านนะคะ
ค่ะ
นี่จะเป็นฟรีหมดเลยนะคะ แล้วก็ด้านในตู้เย็นเราจะมีน้ำเปล่าโค้กแล้วก็สไปซ์ให้อันนี้ฟรีหมดเลยนะคะ
ค่ะ
โอเค ถ้ากรณีลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มเติมสามารถกดหมายเลข0ได้เลยติดต่อ reception นะคะ แล้วก็ถ้าต้องการจะสั่ง room service กดหมายเลข8ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ว้าว ห้องน้ำ shower อย่างใหญ่เลย แยก อันนี้เป็นห้องชักโครก มีที่ฉีดก้นให้ อันนี้ก็กว้างแยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนเนาะ กว้างมากเลย เตียงแบบ king size เลยอะสะอาดมาก เดี๋ยวให้ดูวิว ว้าว ทุกคนสวยเนาะ วิวของเราเป็นแบบนี้ โซนนี้เลยทุกคน ว้าว สวย <laughs> วิวจากหลังห้องนะคะ นี่เป็นริมระเบียงของเรานะทุกคน คือโรงแรมดีมากเลยอะจองมาในราคาประมาณ 2,000 นิดๆนะคะทุกคน คุ้ม คิดว่าคุ้มเลย คือพักผ่อนดีเลยอะคือสวยสะอาด แล้วก็แบบห้องนี่คือห้องใหญ่ แอร์นี่หอมเลยอะทุกคน แล้ววิวอย่างนี้ มีสระว่ายน้ำ เดี๋ยวจะลงไปเล่นสระว่ายน้ำ มีเรือให้พาย นักท่องเที่ยวเยอะมาก ต่างชาติเยอะเลย นี่ขนาดมาแบบ low season นะ แล้วก็เป็นวันจันทร์ด้วย คนยังแน่นขนาดนี้ คืออันนี้คือสระว่ายน้ำของทางโรงแรมนะคะ เขาก็มีให้เล่นแบบนี้ฟรีด้วย แต่ก็ต้องต่อคิวกันหน่อยนะ เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะอะทุกคน วิวดีมาก เบาๆก็แบบสบายๆเนอะมันไม่ต้องแบบว่าไปซ้ายไปขวาเนาะ แค่อย่างนี้คือมันก็ฉิวไปเลยเนี่ย แล้วเราก็แค่ควบคุมแบบทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ด่านฟ้าของทางโรงแรมนะคะเพื่อนๆ วิวดีมาก ข้างบนนี้มีสระว่ายน้ำแล้วก็ข้างล่าง ก็มีสระว่ายน้ำเหมือนกันนะ มีแบบว่า2โซน ลงไปเล่นข้างล่างก็ได้ หรือว่าจะข้างบนก็ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าทางนี้ก็คือว่าจะมองเห็น ทะเลทางนู้นเลย แล้วก็มีบาร์ นะคะน้องพาเพื่อนๆมาเที่ยวฝั่งตรงข้ามกับโรงแรมนะคะ ข้างหลังเราตรงนี้คือโรงแรมที่นกพักนะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามตรงนี้คือทะเลอ่าวยนนะทุกคน นี่บรรยากาศดีมาก ข้ามมาเที่ยวเล่นตรงนี้ได้เลยอ่ะ พามาเดินเล่นทะเลก่อนนะ ทะเลก็น่าเล่นนะทุกคนเนาะ แบบชิลๆพักผ่อนจริงๆเลยอ่ะ พาไปเหยียบน้ำทะเลกันทุกคน มาถึงทะเลก็ต้องเหยียบทะเลหน่อย ว้าว น้ำใสอยู่ น้ำใส น้ำใส น้ำดี น้ำใส แล้วอย่างเงี้ยคือมานั่งเล่นชิลๆได้เลย เพราะว่าน้ำมันไม่ได้ลึกอะไรอ่ะทุกคน มันเป็นแบบเนี้ย เลี่ยๆเลี่ยๆไปอ่ะ คือน่าเล่นอ่ะ วิวดีเนาะ แล้วก็ทางโซนนู้นก็จะเป็นโรงแรมด้วยเนาะเขาก็จะเป็นวิวออกมาทางอ่าวทะเลทางนี้นะคะ โรงแรมก็เกิดตรงนู้นเยอะ มื้อเย็นของวันนี้กินอาหารที่ห้องอาหารที่โรงแรมนะคะ สั่งไปเป็นไก่กระเทียมราดข้าว แล้วก็พิซซ่า น่ากินมาก ผักโขมอบชีส